สรุปแต้มวันนี้ครับผม มีทั้งปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับผม แล้วก็ปลากระมังนะครับผม ตะเพียนหางแดงนะครับ ตัวเล็กเดี๋ยวเรา มีเปด้วย ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับวิถีชีวิตคนรักการตกปลานะครับผมครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่บึงสามแสนฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้ขออนุญาต มาลงบ่ออีกวันหนึ่งนะครับผมครับ ก็ตอนนี้ 10 โมงนะครับ 10 โมงครึ่งแล้วนะครับผม ผมลงเบ็ดไป ชุดหนึ่งแล้วนะครับผม เมื่อกี้เพิ่งจะตีเบ็ดไปชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ปลามา3แต้มแล้วครับตอนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มากับน้าหมึกเหมือนเดิมนะครับผมนะครับน้าหมึกจะลงอยู่ริมฝั่งนะครับผม นั่งเรือมานะครับ จะมีเรือพายมาแล้วก็มานั่งอยู่ตรง เขาเรียกอะไรนั่งร้านนะครับเป็นกระท่อมคล้ายๆกระท่อมไม้ไผ่ครับตรงนี้นะครับ <coughs> แต่ยังไม่มีหลังคานะครับผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมยังทำไม่เสร็จนะครับ ตะกี้ก็ได้ปลายี่สกมา2แต้มแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ปลากระมังมาแต้มหนึ่งนะครับ <coughs> เพิ่งจะลงเบ็ดชุดแรกไปนะครับผมนะครับ ก็มากับสูตรเหยื่อนะครับสูตรเหยื่อวันนี้หมักสูตรเหยื่อยี่สกมานะครับผมก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำสูตรเหยื่อในคลิปได้เลยครับผม ครับวันนี้เราก็จะมาทำสูตรเหยื่อตกปลาหน้าดินกันนะครับผมเป็นสูตรเหยื่อตกปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับผม ก็ปลาเก็ดทั่วไปนะครับปลานิลปลาตะเพียนก็กินนะครับแต่สูตรนี้จะเน้นไปทางปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับผมนะครับอย่างแรกก็จะเป็นลำนะครับเป็นลำคั่วนะครับผม2ถุงนะครับและก็ขนมปังไผ่เขียวกะทิ1ถุงนะครับผม มะขวิดนะครับผมมะขวิดครึ่งถุงนะครับผม จะเป็นมะขวิดอะไรก็ได้นะครับผมที่ซื้อหาซื้อตามร้านขายเหยื่อตกปลาทั่วไปนะครับ ใช้แค่ครึ่งถุงนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวอาหารปลากินพืชนะครับ หรือหัวอาหารปลาดุกนะครับผม ถุงเล็กนะครับผม1ถุงนะครับ แล้วก็กากมะพร้าวอบแห้งนะครับผม อันนี้จะใส่แค่ครึ่งถุงนะครับ น้ำกะทินะครับผม ขนาดประมาณ250 มิลลิลิตรนะครับผม1ขวดนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเชื้อหมักนะครับผม เป็นหัวเชื้อหมักอะไรก็ได้ครับผมนะครับ อันนี้ของผมเป็นหัวเชื้อหมักกล้วยดองนะครับ บางคนจะมีเป็นหัวเชื้อหมักมะขวิดหัวเชื้อหมักผลไม้รวมหรือว่าหัวเชื้อหมักโลกยออะไรก็ได้นะครับ ก็เป็นหัวเชื้อหมัก สัก เดี๋ยวจะใส่ประมาณ สัก2ทัพพีนะครับผมนะครับ เพื่อให้เหยื่อเรามีกลิ่น หอมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ขนมปังปั่นนะครับผม ขนมปังปั่น1ถุงนะครับ ไข่เป็ดนะครับผม ไข่เป็ด3ฟองนะครับ โอเค วัตถุดิบก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มผสมเหยื่อกันเลยครับ แล้วก็มะขวิดนะครับผม กากมะพร้าวนะครับผมใส่ไปสักครึ่งถุงครับ แล้วก็เป็นขนมปังปั่นนะครับผม1ถุงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆเติมนะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูสภาพหมายอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าหมายที่น้ำมันไหลแรงยังไงก็เดี๋ยวจะเพิ่มขนมปังเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าเรามีขนมปังไผ่เขียวไปแล้ว1ถุงนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นน้ำกะทินะครับ และก็จะเป็นหัวเชื้อนะครับ จะใส่น้ำอย่างเดียวก็ได้ครับ หรือว่าจะใส่ กากมันไปด้วยก็ได้ แล้วแต่นะครับ เติมอีกนิดนึง ลืมไข่เป็ดนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ พวกปลายี่สกนวลจันทร์นะครับผมโดยเฉพาะยี่สกนะครับ มันจะชอบกินค่อนข้างที่จะ ออกไปทางกินคาวกินเปรี้ยวๆหน่อยนะครับผมเหยื่อกินคาวกินเปรี้ยวหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยววัน ไปออกหมายนะครับผม ก็เหยื่อนี้ก็หมักไว้นะครับ อย่างน้อย1คืนนะครับผม หรือจะให้ดีก็สัก 2-3 คืนแล้วค่อยเอาไปออกหมายนะครับผม เวลาไปออกหมายก็ดูสภาพหมายอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำมันไหลแรงก็เพิ่มขนมปัง ปั่นไปอีกนะครับผม ครับก็วิธีการทำสูตรเหยื่อคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นสูตรเหยื่อที่เน้นตกปลายี่สกปลานวลจันทร์อะไรพวกนี้นะครับผมนะครับก็ปลานิลปลาตะเพียนก็เข้านะครับผมแต่จะเน้นไปทางยี่สกปลานวลจันทร์นะครับผม เวลาพูดต้องสังเกตคันเบ็ดด้วยครับผมเพราะปลามันดึงอยู่ครับ โอเคตะกี้ได้มา3แต้มแล้วนะครับผม ยังไม่ได้เอาลงน้ำนะครับผม เป็นปลายี่สกนะครับยี่สก2แต้มแล้วก็ปลากามังแต้มหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันดูครับผมนะครับ วันนี้มีเวลาถึงประมาณบ่าย3 โมง 4 โมงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้สักกี่แต้มวันนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะให้ดูสภาพใหม่รอบๆนะครับ ต้องแจ้งก่อนครับก็กติกาตรงนี้นะครับผม1คนคนละ100 บาทนะครับผม ก็สามารถลงได้สูงสุดถึง5คันนะครับผม 5-6 คันก็ได้นะครับผมนะครับ100 บาทนะครับคนละ100นะครับผมปลาก็ฟรีนะครับผมไม่ต้องชั่งกิโลนะครับได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพหมายรอบๆนะครับผม เดี๋ยวปลาไปลงน้ำกัน อันนี้เป็น บรรยากาศหมายรอบๆนะครับผมอันนี้ผมลงเบ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยครับ เป็นชิงช้าที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ ลงอยู่คนเดียวครับ <laughs> ตรงนี้นะครับผมนั่งเรือมาคนเดียวนะครับเมื่อกี้มีน้าหมึกพายเรือมาส่งนะครับ จะลงอยู่ด้านซ้าย2คันอีก3คันนะครับด้านขวาอีก2อีก3คันครับลงทั้งหมด6คันนะครับ บึงสามแสนฟิชชิ่งนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับผมตอนที่เขาเปิดแรกๆนะครับคนตกปลาค่อนข้างเยอะมากครับผม ช่วงที่น้ำยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับ จะมีการ พักค้างแรมนะครับผมจะมีที่ คล้ายๆบังกะโลครับผมนอนตกปลาได้ค้างแรมได้ครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่17นะครับผม คนตกปลาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตะกี้น้าหมึกพายเรือมาส่งครับน้าหมึกจะลงอยู่ตรงโน้นนะครับ เนี่ยมุมนี้เลยครับผม ตอนแรกก็ว่าจะมาลงใกล้ๆน้าหมึกพอดีมีน้าคนหนึ่งเขาลงไป ก่อนนะครับผมก็เลยขยับมาข้างในเนี่ยครับ มากินบรรยากาศนะครับมาอยู่กลางน้ำนะครับมาตกปลากลางน้ำดูนะครับ ค่อนข้างจะตีลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าด้านบนนะครับมันมี เหมือนหลังคาเขาจะทำหลังคานะครับผม หลังคาเป็นกันสาดออกมานะครับผมแล้วก็ตีลำบากต้องตีเฉียงๆครับผมแล้วก็ตีไกล ไม่ค่อยได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตามลุ้นกันดูครับผมวันนี้เราจะได้กี่แต้ม เอาน้ำหมึกวิ่งไป วัดวัดวัดปั๊บเข้าให้ จัดแล้วครับ นี่กำลังเยอะปลาอยู่ครับ อ๋อเป็นยี่สกแว้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวของเราก็ตามลุ้นตามเชียร์กันดูครับผมวันนี้จะได้กี่แต้มครับ โอเคครับ งัดขึ้นอย่างเดียวเลย <laughs> มาเลยครับยี่สกอีกแต้มครับผม โอเคครับผม เวลาปลาเข้าค่อนข้างจะดึงลำบากนิดนึงครับ มาอีกแต้มนะครับยี่สกครับ วันนี้ไม่ปลาก็คนก็ตกน้ำแน่นอนครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นสายแว้นครับประมาณนี้ครับผม ยังไม่เจอของใหญ่เลยครับผม โอเคตามลุ้นกันดูครับผม วันนี้จะมีของใหญ่เข้าหรือเปล่าครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้ นวลจันทร์นวลจันทร์ ใช่ อีกแต้มแล้วครับผม อันนี้เป็นนวลจันทร์นะครับผม โอเคครับ ปลาก็เข้าอยู่เรื่อยๆครับผม อุ้ย เกี่ยวจมูกเลยครับผม อีกแต้มแล้ว ไหน มาอีกแต้มนะครับผมปลายี่สกครับ ไซส์อยู่ประมาณนี้ครับผมยังไม่เจอตัวใหญ่ครับผม เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยโย ปึ้ง โอ้คันนี้เพิ่งจะลงนะครับผมปลากินเลย อ๋อปลานิลครับ ปลานิลครับผม ตัวเล็กก็หุ่ม3 นิ้วครับผม มาเลยครับยี่สกอีกแต้มครับ ใส่แว่นนะครับผมตัวไม่ใหญ่มากครับ ประมาณนี้ครับผม อุ้ยอุ้ย โอเคครับนะบรรยากาศดีแล้วครับตรงนี้นะครับ ลมพัดเย็นสบายเลยครับผมมีหลังคาให้ด้วยครับ ปลาก็เข้าอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นพวกปลายี่สกนะครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่มากครับผม ก็มาตามลุ้นกันดูครับผมวันนี้จะได้กี่แต้ม ตอนนี้ย้ายคันเบ็ดมาทางซ้ายแล้วนะครับผมทั้งหมด5คันนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ทางขวาคันหนึ่ง จะมาวางด้วยกันทั้งหมดมันวางไม่ได้เพราะว่า เวลาตีเบ็ดมันค่อนข้างจะลำบากครับพื้นที่มันค่อนข้างจะแคบนะครับผมต้องตีแบบเฉียงๆนะครับ ตีไม่ไกลมากครับผมห่างไปประมาณ20เมตรครับ ประมาณ20เมตรครับโอเคตามลุ้นกันดูครับผมวันนี้จะมีรถถังเข้าหรือเปล่าครับ รถถังไซส์ 2-3 โลครับผม โอเคครับ เฮ้ย ยี่สกมาอีกแล้วครับ ครับนะก็ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะครับผม ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเก็บของแล้วนะครับ หลังเที่ยงมาปลาค่อนข้างเงียบนะครับผมแล้วก็จะมีปลาพวกปลาตัวเล็กตัวน้อยพวกตะเพียนนะครับไซส์2นิ้วแบบนี้นะครับผมเข้ามากวนหน้าเบ็ดนะครับผม ก็บ่าย 3แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเก็บของก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปแต้มกันนะครับผมนะครับก็หมายนี้เพิ่งจะเคยมาลงเป็นครั้งแรกนะครับผมนะครับแต่เขาก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะครับก็ช่วงที่เขาเปิดช่วงที่ดังๆคนค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็จะมีคนตกอยู่ฝั่งโน้นฝั่งตรงข้ามนะครับผม แต่ช่วงนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับทางโน้นนะครับผม ฝั่งทางโน้นนะครับเข้าไม่ได้แล้วครับผมทางเข้าเขาปิดนะไม่เข้านะครับผมก็เลยตกได้เฉพาะฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ วันนี้คนมาตกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 3ก็มีทยอยเก็บของกลับไปบ้างแล้วนะครับผมเหลืออยู่ ไม่กี่จุด2 3 3จุดนะครับผมมีผมที่ลงอยู่ตรงนี้แล้วก็น้ำหมึกนะครับ ที่ลงอยู่ด้านหลังตรงโน้นนะครับผมแล้วก็จะมีน้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม อยู่ฝั่งทางขวามือผมครับ หมายตรงนี้สามารถตกกลางคืนได้นะครับผมก็มีน้าๆเขาโทรมาจองที่ไว้ล่วงหน้าอยู่ครับผมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ เจ้าของบ่อเก็บไว้ให้นะครับผมก็โทรมาติดต่อได้นะครับมันว่างหรือไม่ว่างนะครับผมนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับส่วนพิกัดหมายก็จะปักไว้ให้ข้างหน้าทางเข้านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บของก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มกันนะครับผม โอเคครับนะสรุปแต้มวันนี้ครับผม มีทั้งปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับผม แล้วก็ปลากระมังนะครับผม ตะเพียนหางแดงนะครับตัวเล็กเดี๋ยวเราปล่อยไปนะครับผมปลา นิลปลาหมอตะกับ นะครับ โอเคครับผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชั่งกิโลดูครับได้เท่าไหร่ ครับผลงานรวมวันนี้ก็4 โลกว่านะครับ4 โล 4นะครับ โอเคครับ โอเคครับผมมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับผมก็เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมผลงานวันนี้ก็ได้อยู่4 กิโลกว่านะครับผม <laughs> โอเคปลากินอยู่ครึ่งวันแรกนะครับผมช่วงบ่ายๆก็ค่อนข้างเงียบครับได้ปลานวลจันทร์ปลากระมังมาไม่กี่แต้มครับช่วงบ่ายนะครับ ก็พิกัดหมายเดี๋ยวผมจะปักไปให้ข้างหน้าทางเข้านะครับผมนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมถ้ารักและชื่นชอบในการตกปลาหน้าดินแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผมหมายหน้าไปออกหมายที่ไหนก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้นะมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันดีนะครับผมหมายนี้ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
เอาข้างห้องน้ำเลย
โอเคครับวันนี้นั่งเรือไปตกปลานะครับขากลับนี่นะใจดีเอาเรือมารับครับ โอเคครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ